かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Sword Art Online integral Factor part ที่ 113 แล้วนะครับผม ก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับผมทางผมเนี่ยได้ทำการเปิดตู้ของอะไรนะStep Up Full Burst ใช่ไหมซึ่งมันคือตู้รวมของ Full Burst เองนะครับผมเนาะแน่นอนว่าทางผมเนี่ยเปิดไป step หนึ่งนะผมเนาะแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ผมเนี่ยได้มาทั้งหมด2 skill เว้ยซึ่งแบบเชื่อจริงปะเนี่ยนะผมซึ่ง skill แรกที่เราได้มาก็คืออลิสนะผมที่เป็นชุดวันปีใหม่ของปี 2024 แล้วก็อาโก้ที่เป็นสายมีดแน่นอนนะครับว่าอาโก้ผมไม่ได้เล่นเพราะว่าผมไม่ได้เล่นสายมีดเป็นหลักใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสาย slash ผมเล่นสายดาบเป็นหลักมากกว่าแน่นอนนะครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจนั่นก็คือในที่สุดผมได้ skill ที่ 2 ของสายดาบ Full Burst สักทีเพราะว่าพูดตรงๆเลยนะครับว่าเต็มที่ตอนนี้ถ้าเกิดนับอลิสชุดวันปีใหม่นะตอนนี้ผมมี skill Full Burst ที่เป็นสายดาบทั้งหมดนะ3 skill ก็คือคิริโตะที่เป็น skill ฟรีนะครับแล้วก็น้องยุยที่เป็นวันปีใหม่ธาตุมืดอาจจะเปิดให้ดูแล้วผมเปิดให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ เห็นไหมผมมี3 skill จริงๆนะผมซึ่งแบบโอ้ตอนนี้คือผมขาดแคลน skill Full Burst สาย slash มากนะผมซึ่งตอนนี้อยากได้เพิ่มมากแต่ด้วยความที่เกมมันเหมือนเกลียดขี้หน้าผมหรืออะไรคือแบบมันไม่ให้อะไรผมเลยเว้ยคือเต็มที่ก็แบบมีแค่2 skill เนี้ย นะผมน้องยุยจะถ้าใจผิดนะน้องยุยถ้าใจผิดได้จากเปิดตู้วันเกิดที่เป็น rate 8.0% นะครับผมเนาะซึ่งได้ข่าวมาว่า skill มันก็ดีเหมือนกันแต่ด้วยความที่มันไม่ใช่ slash ธาตุไฟอะมึงกูก็เลยมาไม่สามารถ combo กับ skill Star Burst ได้คือต้องบอกเลยนะครับว่าเหตุผลที่ผมมาอยากได้ skill สายดาบ Full Burst ที่เป็นแบบของที่เป็น Full Burst ของแท้คิริโตะธาตุไฟอ่ะเพราะว่าผมอาจจะได้เอามา combo กับตัว Star Burst แล้วก็เอามา combo กับ skill Full Burst ที่เป็น6 5ดาวของแท้ นะครับผมเนาะอันนี้คือของฟรีไงของฟรีไงแต่ของแท้ผมไม่มีเพราะว่าของแท้ผมเกลือนะครับผมเนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันแน่นอนนะครับว่าหลักๆที่ผมเปิดเพราะอะไรไหมคือด้วยความที่อยากได้ skill ยูกิเพราะว่าเหตุผลที่ผมอยากเปิดเพราะว่าได้ข่าวมาว่า skill ยูกิมาเธอร์โรซาริโอเนี่ยได้ข่าวมาว่า skill มันแรงมากๆเลยในมาเนี้ยซึ่งแน่นอนหลังจากที่ผมลงคลิปหลายๆคนก็พูดเลยว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยทำไมพี่ดวงดีจังเอา skill ยูกิผมมาแลกกับ ID พี่ไหมซึ่งแบบฮะ skill สรุปแล้ว skill ยูกิมันแรงไม่แรงกันแน่เนี่ยก็ถามจริงแต่ที่แน่ Star Burst Stream อันนี้การันตีเลยนะครับว่าโคตรพ่อโคตรแม่แรงแน่นอนนะครับผมบอกได้ว่าใครที่มีติดอยู่ใน ID ของสกิล Star Burst Stream บอกได้ว่า ID คุณเก่งแน่นอน แล้วผมขอแค่ว่าเอามา combo กับ Full Burst แล้วก็รวมถึง burst ปกติเองนะครับผมเนาะก็ใครที่ยังไม่รับชมสลับ part ที่ 112 ก็ฝากรบกวนชมด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับ part ที่ 113 แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าวันนี้นะครับมีกาชาใหม่ที่เกี่ยวกับ Happy Birthday เองนะครับอ๋อ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า ตัวละครที่ Happy Birthday วันนี้เป็นตัวละคร waifu ที่ผมเรียกในนามเลยนะครับว่านี่คือเมียหลวงของ Sword Art Online ที่ผมรักและห่วงที่สุดนะผมซึ่งตัวละครที่ผมพูดถึงอยู่ตอนนี้คือซาจีจังเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าเจ้าตัวก็ยืนอยู่ข้างๆผมแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็ Happy Birthday ซาจีจังด้วยละกันนะครับผมก็ตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือวันนี้วันเกิดของซาจีจังนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับซาจีจังเกิดในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าวันเกิดซาจิทั้งทีทำไมจะไม่ลงทุนจริงไหมนะผมถึงแม้ว่าปีก่อนนะผมอาจจะอยากไม่ลงทุนกับสกิลซาจิก็จริงแต่ปีนี้ผมลงทุนเพราะว่าตอนนี้ผมได้เล่นสายหอกเป็น main หลักแล้วไงล่ะ นะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่ผมจะไปเปิดกาชาของซาจิจังก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็คำเตือนนะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดลิ้นพันประการใดกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ย ยังไม่ได้พูดก็คือ คุณเห็นตู้นี้ไหมครับ ตู้วันวาเลนไทน์ของปี 2025 ซึ่งท่านผู้ชมรู้ไหมตอนแรกอะผมอะ จะลงคลิปนี้ไปคลิปแรกเว้ยแต่ด้วยความที่มันคืออะไรครับมันคือตู้เทศกาลอะไรครับวันวาเลนไทน์เพราะฉะนั้น ผมเลยคิดแผนใหม่ว่างั้นมาเปิดวันที่ 14 ดีกว่าไหมเพราะว่ามันจะได้ตรงคอนเซปต์ไงว่าเฮ้ยมันคือธีมวันวาเลนไทน์นะเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้นะหลายเกมนะเขาก็ขายตู้วันวาเลนไทน์ก่อนใช่ไหมไหนเห็นไหมเขามีตั้งโชว์อะไรนั่นนู่นนี่ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนที่บอกไปก่อนหน้านี้ผมจะทำคลิปอัดอันนี้แล้วแต่ว่าผมมาลองคิดวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาเอ๊ะเรามาทำคลิปตอนช่วง 14 กุมภาดีกว่าเนาะมันจะได้แบบลงตัวเพราะว่าถ้าเกิดเราทำก่อนเนี่ยมันดูรู้สึกว่ามันจะไม่เข้าธีมสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเปิดใครที่สงสัยนะครับว่าเฮ้ยตู้วันวาเลนไทน์ผมจะเปิดไหมเปิดอยู่แล้วครับเปิดอยู่แล้วแค่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา <laughs> แค่นั้นเองเนี่ยครับผมเนาะนี่เดี๋ยวเอาเป็นว่า วันที่ 14 นี้เจอกัน นะผมสำหรับตู้กาชาของวันวาเลนไทน์เนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เรามาเปิดตู้ของ Happy Birthday ซาจิจังก่อนแล้วกันเนาะอ่ะเราไปดูที่ตู้กาชาซาจิก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะนี่คือหน้าตาตู้ของวันเกิดซาจิซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่านานๆทีอันนี้คือนานๆทีจริงที่มันจะมี skill ดาบ2 skill ที่อยู่ในตู้วันเกิดเพราะว่าปกติเวลาเขาจะขายตู้วันเกิดใช่ไหมครับมันจะมีที่เป็น ability กับ skill ดาบใช่ไหมแต่อันนี้คือขาย skill ดาบทั้งคู่เลยนะผมเนาะแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นฮะ เห็นอะไรไหมฮะเขาแบ่งคนละ skill เลยเว้ย change skill กับ full burst skill เย็ดเข้คือแบบโอ้โหเรียกว่าให้เลือกสรรกันได้เลยนะครับว่าเราจะเปิดได้ skill อะไรนะครับผมเรามีทั้ง change กับ full burst ในเวลาเดียวกันซึ่งแบบโอ้ very good very good คือต้องบอกเลยนะครับว่าคือถ้าเกิดสมมติผมเปิดได้ก็น่าจะเอาไปใช้แต่แค่ต้องมารอลุ้นก่อนนะครับว่าผมจะได้ change หรือ full burst ส่วนตัวอยากได้ full burst มากกว่านะผมเพราะว่า skill มันโคตรพ่อโคตรแม่แรงแต่ว่าถ้าเกิดไป change เนี่ยข้อเสียหลักๆเลยนะมันต้องเอาไปเล่นกับเพื่อนถ้าเกิดจะใช้ความสามารถของ change นะครับผมคือถ้าเกิดคุณอยากใช้ skill change แน่ๆใช่ไหมคุณต้องอัพ skill ที่เป็น change หลักเนี่ยเวล100ก่อนถึงจะสามารถ combo กับ skill อื่นได้ นะครับผมเนาะไม่รู้ใช่หรือเปล่าเอาเป็นว่าพูดไว้ก่อนนะครับผมเนาะก็สำหรับตู้วันเกิดของซาจิจังในวันจะมาในวันที่เอาตามบ้านเราเนาะมาในวันที่10กุมภาพันธ์เวลาประมาณ4 ทุ่มบ้านเราจนถึงวันที่2ไอ้โทษทีวันที่20กุมภาพันธ์เวลา 3 ทุ่ม 59บ้านเราเองเนี่ยครับผมเนาะก็อันนี้คือวันเวลาของ ตู้วันเกิดซาจิกันเองนะครับผมเนาะอ่ะนี่คือหน้าตา artwork ของซาจิกันเองนะครับผมนี่ เรียกได้ว่าสวยนะเห็นไหมคือปกติ art เต็มเนี่ยมันจะควรเป็น ability แต่นี่เขาเปลี่ยนเป็น skill ซึ่งตามที่บอกไปครับนานๆทีเขาขายจริงๆ นะผมเพราะว่าที่ผ่านมาคือปกติเขาจะขายแบบ ability ผสมกับ skill ที่เป็นอาวุธแต่นี่คือเขาขาย skill อาวุธทั้งคู่เลยนะครับผมเนาะอ่ะแล้วว่าแต่ skill Change ใช่ไหมมันคือ skill change เนาะอ่ะก็เป็นประเภทสายหอกธาตุลมแล้วผมใช้ค่า cost ประมาณ 26 นะครับผม cool time skill 14 วิ switch gauge 54 break gauge 27นั่นเองเนี่ยครับผมเนาะ damage ก็ 2,660 โจมตีหมู่นะผมส่วน buff ก็ประมาณนี้ครับผม wind element damage บวก 1%สูงสุด3 stack เป็นเวลา 20 วิ นะครับผมแล้วก็ buff อะไรสักอย่างเนี่ย to the switch wind element ก็คือเอาง่ายนะ change skill ส่วนมากเท่าที่ผมดูตอนนี้นะ change skill ส่วนมากที่ผมดูตอนนี้นะ เหมือนกันหมดเลยครับ เพิ่ม damage 1% 3 stack 20 วิเหมือนกันเป๊ะเลย ส่วนความสามารถใช้ skill ก็เหมือนกันนะครับ Super Change Effect นะครับผม Active คูณ1นะครับผม บวก damage ธาตุลม 50% นะผมแล้วก็บวกพลังโจมตี 1,000 นะครับผมเนาะจนกว่าจะหมดความสามารถ change skill เองนะครับผมเนาะก็ โดยรวมประมาณนี้ ต่อมา Full Burst ของ ซาจินะครับผมเนาะก็เป็นประเภทสายหอกธาตุมืด ใช้ค่า cost ประมาณ 30 cool time 15 วิ switch gauge 65 break gauge 47 เองนะครับผม damage ก็ 1,680 จำนวน 5 ฮิตนะครับผม แล้วก็ buff ตามนี้ก็คือDark Element นะผมบวกประมาณ 25%เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็มีการบวกอีกรอบนึงก็คือประมาณ 15%เป็นเวลา 15 วิทีซึ่งแบบเชี่ยบวก damage ธาตุมืด2ครั้งเลยเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องจัดอันนี้คือ ธรรมดานะ ต่อมาเข้าสู่ Full Burst ก็ความสามารถประมาณนี้คือ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเวลาจะใช้ Full Burst ก็ประมาณนี้คือธาตุมืดสายหอกธาตุมืดธาตุมืดเองนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอัพ Full Burst เวล100ก็จะเหลือแค่ธาตุมืดสายหอก แล้วก็ธาตุมืดแล้วก็สามารถใช้ Full Burst ได้เลยเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเนาะส่วนที่เปลี่ยนก็คือ break gauge ใช่ไหม break gauge ปกติ 47 เพิ่มเป็น 94เองนะครับผมเนาะ damage ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเป็น 4,620 จำนวน 5 ฮิตนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ Dark Shadow Demons นะครับผม5 buff อะไรสักอย่างแล้วก็บวก damage ธาตุมืดนะครับผม 65%เย็ดเข้ เฮ้ยบวกเยอะเนี่ย บวก damage ธาตุมืด 65%เป็นเวลา 8 วิ แล้วก็โบนัสครับบวกพลังโจมตีอีก 2,000 เย็ดเข้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย Full Burst ของซาจิคือ เอาเรื่องกันเนี่ย เอาเรื่องจัดๆนะเนี่ย แล้วก็มีเพิ่มอะไร SP อะไรสักอย่างหนึ่ง30%อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เฮ้ย เชี่ย skill ซาจิคือ เฮ้ย โอเคนะ เออบวก damage ธาตุมืดนะครับ 65%แล้วก็โบนัสบวกโจมตีอีก 200 เย็ดเข้เอาเรื่องจัด นะครับผมเนาะส่วน rate กาชาก็เหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปลุยแล้วกันนะครับว่า step เดียวเราจะเอาอยู่ไหม หรือจะโดนสัก2 step หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ6 6,650 นะครับผม เหตุผลที่ผมดองได้เยอะขนาดนี้ด้วยเพราะอะไร มันไม่มีตู้ไหนที่มันน่าเปิดเลยเว้ยนะครับผมก็เลยแบบเออดองเพชรยาวๆแล้วกัน <laughs> นะครับผมโอเคนั้นก็ไป let's go ผม ซาจิจัง ไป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 เอาเพิ่มเสียงนิดนึงนะ เฮ้ย โหลดนานคืออะไรจ๊ะ อ่ะเราลุ้นแค่สายหอกพอนะ อันนี้คือ background นะครับผม background ด้านหลังนะ1 2 3 4ไม่มีนะ5 6ไอ้เรื่องเรือเปรียวไหวหรอวะ7 8ดูท่าน่าจะเกลือ9 10โอ้โหเกลือละ11เปิดมา step แรกก็เกลือแดกเรียบร้อยนะครับผมเอาต่อไป step ที่2ไอ้เหี้ยกูดูการันกูว่าการันตีแน่ๆเลยว่ะดูทรงแล้ว1 2เหี้ย3คำจริง4เฮ้ยเลปีเย้า5 6สายหออยู่ไหน เฮ้ยหอหาย หอหายไปไหน7 what 8 9 10ชิบหายละ ไอ้เหี้ยจริงดิโอ้โห โอเคคุณผู้ชมพอ จริงๆอ่ะผมเปิดการันตีได้นะแต่ว่า คุณผู้ชมอย่าลืมว่า ผมจะต่อด้วยตู้อะไร นี่ อย่าลืมนะ ว่าผมต้องเอาเพชรไปต่อตู้ใครครับ ตู้วันวาเลนไทน์ เพราะฉะนั้นก็เอาแค่2 step พอเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นครับก็คือ สอง step เกินแดก <laughs> นะครับผมยกเว้นว่าผมมีทุน ยกเว้นว่าผมมีทุนนะถ้าเกิดมีทุนเดี๋ยวเปิด step ที่3ต่อนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับตู้วันเกิดของซาจิจังก็ กระแดก ตามนั้นนะจ๊ะโอเคนั้นก็ไปแล้วผมเจอกันนะคุณบ่าย